เอาทางเมื่อ มาพ้ออีกหมู่ที่สอง ต้นนี้ต้น ตะเคียน เอ่อ บ้านเฮาเอิ้นไม้แค้นเนาะ ไม้แค้นไม้แค้นหรือว่าต้นตะเคียน
แถวนี้มันออกแล้ว
นี่ครับเงาต้นตะเคียนก็ออก เงาแค้นเงาแค้น ละโงกเหลืองสี่ห้าหก หกดอก นี่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยออกอยู่นี่เนาะ มันเงาย่าง เงาย่างเงานี่ก็ออกแล้ว บ้านมันออกอยู่ต้นตะเคียนต้นแค้น